โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมครับผมนี้นะช่วง PJ The Boy นะเราจะมาสอนรับไอเทมฟรี ทั้งหมดหลายๆไอเทมนะครับผม ซึ่งจะมีทั้งหมดสองชิ้นนะผมเหลือจะเกินกันนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับก่อนจะไปรับไอเทมฟรีกับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วไปชมกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับดาบเท่ๆนี้นะครับที่คิดว่าเติมแล้วต้องเกินยี่สิบ Robux แน่นอนนะได้จากแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมจะโชว์ความมั่นใจนะก็คือจะถอดไอเทมออกก่อนนะครับ นะครับโอเค เอาตรงเอวออกกันนะ คุ้มมากๆเลยนะ แล้วก็เอาสร้อยคอออกด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมันจะมี โอเคนะครับไอเทมเสือไอเทมเสริมนะ รองคอนะเราใส่เป็นพระหรือไงดี อันนี้เป็นพระนะมัน ที่เหลือเป็น ร่างกายปกตินะครับ ก็อย่างแรกนะครับทุกคนให้เราเข้าในแบบนี้มาเลยนะครับชื่อว่า L อุ้ยชื่อว่า อาร์ บี Button นะก็ให้กดมาที่ค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์ นี่นะครับ อาร์ บี จากนั้นก็จะเจอข้างล่างนี้นะครับ อาร์ บี Button แมปหน้าตาแบบนี้เป็นผู้ชายกระโดดนะชุดสีชมพู ทำง่ายมากเลยนะครับทุกคนซึ่งเข้ามาในแบบนี้นะครับผมก็รอเกมโหลดไปเรื่อยๆเนาะ รอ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 ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเกมก็จะ เข้ามาแบบนี้ก็กดข้ามนะ ซึ่งของอันนี้ไม่มีวันหมดนะดูจากท่าเดินก็ท่าเดินเก่าโคตรเลยนะทุกคน ถามว่าแบบนี้สร้างมาทำไมก็ เอาไว้หาอวตารนะทุกคนอย่างแรกให้ทุกคนมาที่ shop ก่อนนะแล้วก็ให้เลี้ยว ซ้ายจากนั้นก็จะเจอต้นไม้สีชมพูนี้นะทุกคนก็ให้เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปอีก ก็ไปเรื่อยๆนะทุกคน ทุกคนจะม้วนไปก็ได้นะ ได้เจอเครื่องอันนี้นะซึ่งทำง่ายมากนะโกโต้ตอบกับมันไปนะครับผม ผมก็จะมีบอร์ดขึ้นหน้าเป็นรูป ดาบนะครับ ผม อยาก อยากลองเอา นี่นะให้ทุกคนกดเป็นเจ้าของแล้ว คือผมอยากลองเอาไอเทมอื่นดูบ้าง อะไรอะ เดาด้วยความแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าตอนใช้กิจกรรมนี้เพื่อชนะ อาร์ บี บี เช่น อยากได้ดีฮะ ว้าว ของหลายอย่างน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งมันทำได้หลายแบบนะ เอาเป็นว่าเราก็ได้ดาบมาแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมแค่จะดูของนะ โอเคนะผม ท้ายคลิปมีคำถาม ก็ให้เรามาที่ไอเทมเสริมแล้วก็กดตรงเอวนะครับ ก็จะได้ดาบมาแล้วแบบ easy นะ ที่จริงกดแค่เป็นเขาเจ้าของเฉพาะดาบก็ได้นะ อย่างอื่นมันกดไม่ได้ ต่อมานะทุกคนคือสร้อยคอ สร้อยคอนะครับทุกคน สร้อยคอเนาะ ให้มาที่ Marketplace แล้วก็ search หาและพิมพ์คำว่าฟรีนะครับ จากนั้นก็กดค้นหาไปนะ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เจอแน่นอนไม่โกงไม่เกรียน อย่างนั้นเราก็แปลงร่างตัวนี้กันนะครับ เพราะมันเท่ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาไอเทมเสริมออกกันนะ แปลงตัวนั้นเพื่อที่ว่าจะได้สะดวกสบายนะครับในการอัดคลิป เดี๋ยวเราจะตั้งตัวละครนี้ก่อนนะครับ โอเคนะ พิมพ์ชื่อกันเลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าซอมบี้ PJ The Boy นะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีคำถามนะใน map รีสอร์ทเลยนะสำหรับใครเคยเล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก็คือใน map รีสอร์ทนะ คือไม่ได้เกี่ยวกับตัว map หรือยังไงนะคำถามคือของพวกนี้คือของหมวดหมู่อะไรนะ อ่านะครับทุกคนรีสอร์ท ของพวกนี้คือของหมวดหมู่อะไรครับผม เดี๋ยวผมจะหา map รีสอร์ทก่อนนะครับ จะเป็น map อือหาไม่เจอฮะ เอ ผมหาไม่เจอนะ หาไม่เจอจริงฮะ อ๋อ map รีสอร์ทมีตรงไหนอะทุกคน รีสอร์ท หรือไงมันมีการอัปเดตหรือยังไง อ่า ผมว่าน่าจะไม่มีนะ งั้นเอาเป็นว่ามันก็มีใน obby นะทุกคน obby easy นะ obby ที่ easy ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแม map พวกนี้นะครับผม ลองอันนี้นะ แบบนี้น่าจะไม่มี สงสัยต้องเอาแรกนะ อ่ะ obby easy obby คำถามก็คือ นี่แหละครับ ที่อยากรู้เลย คือของพวกนี้มันมีไว้เพื่ออะไร วิทยุนี่ผมจะอยากดูอ่ะ อยากได้ แล้วขาย ขายแพงด้วยเด้อ โอ้โห สี่ร้อย Robux เวอร์ ของวันนี้ให้ผมเดานะน่าจะเป็นของในหมวดหมู่ทั่วไปหรือของในหมวดหมู่เก่าของ Roblox นะ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปนี้นะกับการ หาของฟรี ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบาย